Even when you feel low, you can still go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันอีกหนึ่งเรือนนะครับในคอลเลคชัน Night Vision นะครับหลังจากที่เราชมในรุ่น Alpinist ไปนะครับ ก็ตามคาดแหละนะครับ เพื่อนๆให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ใครที่รู้สึกว่าในส่วนของตัวเต่า limited ที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นเต่าโบราณนะที่ป้าย 50,000 กว่าที่เป็นเต่าน้ำแข็งอะราคามันเกินเอื้อมนะครับ เรือนนี้นะครับจะทุกอย่างเนี่ยจะสเปคเหมือนกับเรือนนั้นทุกอย่างนะครับ แต่เรือนนี้นะครับจะมาในรูปแบบสายยางนะครับแล้วก็จะไม่มีสายแถมมานะครับ ราคาของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เรือนนี้ราคาป้ายอยู่ที่ 39,500 นะครับ เรือนนี้จะผลิตทั้งหมด 4,500 เรือนนะครับ ซึ่งราคาจะสูงกว่า Alpinist เรือนก่อนหน้านี้ แล้วก็ผลิตน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปทวนในสเปคกันสักครู่หนึ่งไวๆนะครับ เรือนนี้ case size อยู่ที่ 41 นะครับ lug to lug อยู่ที่ 46 นะครับ หูสายใช้เบอร์ 20 นะครับ ความหนามาเพียง 12 มิล แล้วก็น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 100 กรัมเท่านั้นเองนะครับ เรือนนี้จุดเด่นก็คือเป็นนาฬิกาอยู่ในพิกัดแบบ จัดว่าเล็กก็คือเล็กได้เลยนะครับ ถ้าเรามองเป็นนาฬิกาแนวสปอร์ตอะแล้วก็กลไกเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง 6R ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆของทางแบรนด์ Seiko นะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกว่าในส่วนคอลเลกชันอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเต่าตัวซามูไรหรือว่าตัวอื่นๆเนี่ยมันดูใหญ่ ผมว่าใครที่แขนเล็กหรือว่าต้องการนาฬิกาที่เล็กลงเนี่ยผมว่าใน case size ขนาดนี้แล้วก็ lug to lug ไม่กว้างเลยเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับ เรือนนี้นะครับจุดเด่นก็คือหน้าปัดของเขาเนี่ยจะออกแนว Night Vision อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเราย้อนกลับไปดูใน Alpinist เนี่ยบางทีเนี่ยในส่วนของตัวเลขอาราบิกหรือว่าในตำแหน่งขีดต่างๆเนี่ยมันไม่เด่น แต่พอมาเป็นเรือนนี้ปุ๊บเนี่ยหลักชั่วโมงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลักไหนก็ตามเนี่ยเป็นการแสดงหลักที่ชัดทุกตำแหน่งนะครับ ในกลางวันสว่างแบบไหนในกลางคืนสว่างอย่างนั้นนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Night Vision เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับจุดเด่นพิเศษก็คือช่องวันที่เขาจะให้มาในตำแหน่งที่เราแบบมองได้ค่อนข้างชัด แต่ว่ามันก็อาจจะออกแบบมาในแนวแบบไม่ค่อยดูสมดุลกันซ้ายขวา แต่เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าในที่มืดหรือว่าการอ่านค่าเวลาเนี่ยจะชัดทุกตำแหน่งจริงๆนะครับ ใครที่ชอบในแนวแบบ ฟังก์ชันครบๆ แล้วก็ยังมองเวลาได้อย่างชัดเจนอีกเนี่ยผมว่าเรือนนี้น่าสนใจนะครับ เรือนนี้นะครับหน้าปัดเนี่ยคืออย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะมีทาง ตัวหน้าปัดด้านในเนี่ยก็จะเป็นแนวออกแบบดำๆด้านๆนะครับ เป็นลายแบบพ่นทรายหยาบๆนะครับ สีของเขาเนี่ยก็จะออกแบบเป็นสีดำแบบด้านๆนะครับ ตัดกับตัวหลักชั่วโมงที่เป็นลูมสีเขียวชัดเจนนะครับ แล้วก็ชุดเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยเป็นออกแนวแบบ ใหญ่ๆหนาๆหน่อยนะครับ การอ่านค่าเวลาอ่านค่าได้ง่ายมากนะครับ การดูเวลาอ่านค่าได้ง่ายมาก แล้วก็ในตำแหน่งเนื้องานต่างๆ การวางหลักชั่วโมง การทำชุดเข็มนะครับ เป็นแนวแบบค่อนข้างออกแนววินเทจเล็กๆนะครับ ให้ นึกถึงแนวแบบ รุ่นเต่าต้นกำเนิดอะนะครับแนวนั้นแล้วก็ทำตัวออกมาเป็นสีดำทั้งหมดนะครับตัวขอบก็จะเป็นการเล่นขอบ bezel ที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีออกเทาๆในตำแหน่งถึง20นาทีแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับตัวหนังสือต่างๆเนี่ยก็จะลงไว้เป็นสีแบบสีขาวนะครับตัวเรือนนะครับเป็นการเคลือบ coating นะครับสีดำรมดำมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวขอบด้านข้างนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวเม็ดนะครับแล้วก็ตัวเรือนนะครับไล่มาถึงตัวฝาหลังนะครับก็จะดำทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นเป็นสีน้ำเงินตรงนี้คือมันเป็นตัวพลาสติกนะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปแล้วเนี่ยอยากเอาออกก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับก็คือการดึงออกธรรมดานะครับตัวสายก็ยังทำออกมาเป็นสายซิลิโคนยางสีดำนะครับ ค่อนข้างดีนะก็แนวแบบสายของ MM 200นะครับแล้วก็ตัว lug ตัวต่างๆตัวการเก็บเม็ดต่างๆของเป็นตัวเต่าแบบโบราณรุ่นนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำได้แบบมาตรฐานคือจะดูใหญ่ก็ไม่ใหญ่จะดูเล็กก็ไม่เล็กนะครับจะอยู่แบบแนวแบบ compact กลางๆนะครับเหมาะกับข้อแขนแบบประมาณ 5.5 นิ้วขึ้นไปนะครับใครที่รู้สึกว่าเต่าหรือว่าในโมเดลที่เป็นทรงลีลีหรือว่าเป็นกระลองเต่าแบบนี้รู้สึกว่ามันล้นตลาดแล้วก็ดูมันเยอะจัดจริงๆแล้วก็ดูแล้วแบบเราไม่น่าใส่ไหวแต่พอมาเป็นเต่ารุ่นนี้เนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกได้เลยว่ามันเหมือนอีกโมเดลหนึ่งเหมือนเป็นอีกรุ่นหนึ่งของทางแบรนด์ Seiko เลยนะครับซึ่งหลักพักหลังมาเนี่ยในรุ่นแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆหรือว่าแฟนๆเนี่ยก็ให้การตอบรับที่ค่อนข้างดีนะเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือมันทำ case size มาเล็กแล้วก็ในส่วนตัว lug to lug เนี่ยมันไม่กว้างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทาบให้ดูนะครับอย่างข้อมือของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วเนี่ยเวลาใส่เรือนนี้เนี่ยผมจะแนะนำมากๆเลยนะครับใครที่ แขนไม่ใหญ่อะผมแนะนำโมเดลนี้เลยนะครับคือขนาดของผมเนี่ยอยู่ที่ 6.3 นิ้วเนี่ยเวลาผมใส่เรือนนี้ผมจะใส่ประมาณนี้ถ้าผมใส่ประมาณนี้ เวลาผมใส่อยู่บนข้อมือเนี่ยผมจะเหลือรูอยู่ที่ 1 2 3 4 5 ผมเหลือรูประมาณ5รูนะครับ ก็สามารถใส่เรือนนี้ได้แล้วนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกครับว่าทำไมโมเดลนี้มาแรงแล้วก็จัดมาใน limited ในหลากหลายรุ่นนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลหนึ่งหรือว่ามันเป็น case size หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะถูกใจลูกค้าหรือว่าแฟนๆ Seiko หลากหลายประเทศมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling อยู่บนข้อมือของผมนะครับ คือใส่สบายมากนะครับสายยางแล้วก็เป็นตัว buckle ก็เป็นแบบรมดำมาให้หมดนะครับรวมถึงห่วงต่างๆก็เป็นสแตนเลสรมดำก็หายห่วงเรื่องห่วงขาดก่อนวัยอันควรนะครับอันนี้ก็คือเป็นสแตนเลสมาหมดแล้วนะครับ โดยรวมแล้วคือสีดำนะครับตัดกับสีเขียวอ่ะมันไม่มีอะไรที่จะเด่นแล้วก็ดูหล่อกว่านี้อีกแล้วนะครับผมว่ามันดูแบบโคตรดีนะครับเรือนนี้ผมชอบมากๆด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเบื่ออย่างแบบอย่างเงี้ย สายยางอย่างเงี้ยแบบว่าเราก็ไม่ได้เหงื่อเยอะหรือว่าต้องไปลุยน้ำเยอะจัดๆเพื่อนๆก็สามารถดีไซน์มาเปลี่ยนเป็นสายหนังก็ได้นะครับไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับสามารถเปลี่ยนสายหนังได้เลยนะครับอย่างสายหนังที่ผมเอามาก็เป็นสายหนังที่ผมเอาใส่กับ Alpinist ในคลิปก่อนนั่นเองนะ ก็เอามาใส่กับเรือนนี้ก็ได้สบายๆ feeling ก็จะเป็นแนวแบบ casual สบายๆนะครับอาจจะดูไม่ดำน้ำมากมายแต่ดูหล่อเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยนอกจากจะเคสไซส์เล็กนะครับแล้วก็ตัวกลางคืนนะครับในที่มืดหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย lumibrite ของเขาเนี่ยจะไม่ไปตัดกับในส่วนตัววันที่แล้วเนี่ยในส่วนกระจกก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆ Seiko เหมือนกันตัวกระจกเนี่ยเขาทำออกมาเป็นกระจกแบบ curve นะครับแต่ curve ของเขาเนี่ยจะเป็นการเล่น curve แบบมีเลนส์ขยายนิดหน่อยแล้วก็การทำตัวกระจกเนี่ยก็จะไม่ล้นขอบ bezel ออกมา มันเลยทำให้เวลา feeling เรามองตรงๆแบบเนี้ยมันดูชัดดูใหญ่ดูเวลาง่ายแต่พอเรามองด้านข้างเนี่ยมันก็ไม่ดูแบบเกะกะล้นออกมาให้มันชนนั่นชนนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมแบบชอบมากๆของทางรุ่นนี้นะ ถือว่าดีอ่ะการวางฟอนต์โลโก้การทำตัวโลโก้ตัวหนังสือรวมถึงขอบต่างๆเนี่ยมันไม่เด่นกว่าหน้าปัดเลยนะครับมันเลยทำให้เรือนนี้ดูแบบโดดเด่นมากๆผมว่าเรือนนี้น่าจะฮิตแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะหาของลำบากนะครับ ใครที่สนใจเรือนนี้ก็สามารถสอบถามได้นะครับทางผมจริงๆอ่ะการทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยก็เพื่อนๆก็คาดหวังว่าผมจะมีสต็อกแบบ5เรือน10เรือนนะเอาจริงๆนะสารภาพเลยก็คือมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับบางทีเนี่ยมีแค่เรือนเดียว หรือว่ามีแค่2เรือนเท่านั้นแหละนะครับที่ผมหยิบมาทำคลิปคือเอาจริงๆคือก็ไม่อยากจะ ทำแบบให้ลูกค้าต้องมาหงุดหงิดว่ามันไม่มีของนะครับแต่เอาจริงๆคือมันต้องทำแหละเพราะว่าหลายคนรอชมอยู่นะครับบางทีเนี่ยที่ผมไม่มีตัวแทนอื่นๆร้านอื่นๆเขาก็อาจจะมีนะครับหรือว่าทาง Seiko เขาอาจจะมีนะครับบางทีเราก็ ต้องช่วยๆกันบ้างว่าแบบเราอาจจะได้ของตามสัดส่วนจริงๆนะครับมันไม่ใช่ว่าแบบผมต้องการรุ่นนี้10เรือนแล้วทางแบรนด์ Seiko จะส่งให้เรือนนี้10เรือนเลยจริงๆมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเวลามันของเข้ามาทีนึงเนี่ยมันต้องกระจายหลายที่ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจำหน่ายทางห้างนะครับทางภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกคือมันต้องได้พอๆกัน ไม่ใช่ว่าที่ใดที่หนึ่งได้เยอะอันนี้นะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าถ้าเกิดที่ผมไม่มีเนี่ยเพื่อนๆสามารถสอบถามได้จากตัวแทนอื่นๆได้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอยู่ละถ้าเกิดเขาเป็นตัวแทนเนี่ยเพื่อนๆก็สบายใจหายห่วงได้เลยว่าได้รับของแท้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้นะครับผมบอสนะครับฝากเรือนนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเรือนนี้เหมือนผมนะก็ไม่รู้สิผมรู้สึกว่า Black Series หรือว่าในรุ่น Night Vision ที่ตัว case size ไม่เกิน 40-41 เนี่ยมันถูกใจผมทุกเดือนเลยนะครับอันนี้คือยอมรับเลยว่ามันถูกใจเยอะจริงๆนะครับแล้วก็เร็วๆนี้เนาะก็จะมาแล้วนะครับในส่วนของตัวหนุมานนะครับน่าจะได้ชมรีวิวกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ